ประชาชนจังหวัดสิงห์บุรีจำนวนมากนะครับมารอจองเปิดร้านค้างานเทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ที่จะจัดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ วันแรกของการเปิดให้จองร้านขายของในงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 27 ที่จะจัดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีประชาชนชาวสิงห์บุรีกว่า 200 คนเดินทางมาจองคิวนะครับแล้วก็มารอลงทะเบียนเปิดร้านขายของตามที่จังหวัดสิงห์บุรีประกาศให้ประชาชนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนะครับที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีได้มีส่วนร่วมในงานโดยให้มาร่วมขายของงานฟรีนะครับจำนวนกว่า 200 บูธสินค้าโอท็อปและซุ้มอาหารอีกเกือบ 200 ร้านค้านะครับมาจำหน่ายในบริเวณถนนสายปลาสำหรับงานเทศกาลกินปลาของดีเมืองสิงห์ครั้งที่ 27 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ธันวาคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมในปีหน้า 2565 ครับรวมจัดงาน 10 วัน 10 คืนครับที่ศูนย์ราชการศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีกิจกรรมประกอบไปด้วยการสาธิตการทำอาหารการแข่งขันจับปลาการแสดงดนตรีการแสดงลิเกการแสดงพื้นบ้านชมฟรีตลอดงานครับนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถเที่ยวชมงานได้ตามวันเวลาดังกล่าวทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวนั้นปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด